สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนคนชายเล channel สวนพี่อ้อยนะครับ ที่ข้างบ้านพี่อ้อย วันนี้ตรงกับวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ รู้สึกว่าอดกันแล้ว ถึงได้มาสวนพี่อ้อย เดี๋ยวแกว่าแกหาเมนูให้กินวะ ไอ้นั่นผักอะไรดิ
ผักไชยา
อ๋อ ที่ผักไชยาแล้วครับ เดี๋ยวจัดสักเมนูวะ ผัดผักวะ ไม่มีอะไรกินวันนี้ อดไก่ชักแล้ว ตัวโควิดเฟส 3 แล้ว บอบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มีทุกอย่างครับ สวนพี่อ้อยนะครับ เนี่ย เล็บคุด เล็บคุด เนี่ย ผักกูดก็มีครับ ตังนู้น ผักหวาน ผักหวานก็มี มะนาว ดีปลีอะไรครบกับนี่ ผักไชยา ผักหวาน ไม่ต้องซื้อ ไอ้นี่ก็ใบราครับ ใบรา ใบราบ้านเรา ใบราร้อน ใบราปากคอก เนี่ยครับ เขาเรียก นี่ อะไรกันนะครับ ดีปลีก็มีนะครับ ผสมผสานวันนี้ที่บ้านพี่อ้อย คนชายเลนะครับ นี่ก็คือเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้หอมนะครับ นี่ไม่ใช่ตะไคร้แกง ใบมันจะยื่นประมาณนี้ ขึ้นไปข้างบนนะ มีเกาลัด มีมะม่วงครับ มะม่วงก็เป็นดอกแล้ว เป็นลูกไง เป็นลูกไง นี่ครับ ผักกรูด ผักกรูดก็มีนะครับ ผักกรูด อันนี้ต้นอะไรล่ะ ผักโขมกูไทย ใบขาดนี่ ไม่ เนี่ยเต็มหม้อเลย นี่ครับ ดงผักกูดนะครับ อยู่ที่ติดชายเลนะครับ แต่มีดงผักกูดนะครับ ลงทุนเอาดินมาถมเลย <laughs> เออ เนี่ย ผักบุ้งก็มีครับ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ไอ้นี่อะไรนะ เพิ่งซื้อมาจากการเกษตร
ไปเลยอ่ะ
ไอ้นี่ต้นมันมะเดื่อครับ มะเดื่อ มะเดื่อฝรั่ง ไอ้นี่ก็ชะพลู
ใส่ลูกล้อไว้
ที่เขากินกับเมี่ยงครับ ปลูกในลูกล้อไอ้แบบนี้
แกงก็บ่อยแกงก็บ่อย
นี่ผักหน่อเราปลูกกันตอนนี้พอนะ ไอ้นี่มะม่วงหิมพานต์หน่อย หน่อก็ได้บานหนึ่ง <laughs> เนี่ย
ดูเลย ลูกเขือเป็นโรคไปแล้ว
ลูกเขือเป็นโรคไม่ได้ครับ ไม่รู้ทำพรือ ดี ปลูกในกระถางนะครับ พอเราอยู่ชายเล
เป็นโรคไปแล้ว
มันไม่มีดินเนาะ ตอนนี้นะครับ พี่อ้อยแกทุบออกแล้วครับ ใบไชยานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าใบผงชูรสนะ เนี่ยใบผงชูรส นี่ วันนี้อดพ่นหันกันแล้ว ปนกันมัวไหมเนี่ย
ผักหวาน
ผักหวาน
ผักขม
ผักขม เดี๋ยวเราค่อยไปแลกันนะ ตอนผัด เราจะผัดกับไข่ปลา ไข่ปลาแห้งนะครับ ไข่ปลาแห้งทอด เนี่ย เดี๋ยวให้พี่อ้อยปอกไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแลตอนผัดกันเลยครับ ตอนทอดนะ โอเค โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ตอนนี้ฝนตกซึ่งเราต้องใหญ่ตีนะคิด เดี๋ยวเราจะเอา ไข่ปลาแห้งกับปลาแห้งครับทอดก้อนแล้วก็ปัดกับปัก ออดวางนี้ทำไข่ปลาโล300เลย
ปลาหนู
เนี่ยไข่ปลานึกว่าก่อนที่ทอดนะครับฟังกัน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เพื่ออีทอดปลา ตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับใส่กับใส่ เอามือเลย <laughs> ตอนนี้ดาวเดือดแล้วครับใส่ไปแล้วนะครับ
ฮะ ปฏิใจเหรอ
ถอดก่อนถอดบ้าก่อน ไฟแรงนะ ถอดซึ่งลงไปตั้งแต่พยาดูตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
แต่นัว
ถอดเลย เดี๋ยวถอดบ้าจากไอ้นี่ขึ้นก้อนเพื่อนนะ ใจไหมผมว่า ลงตึงเอาซุกตู่เก๊กก็ต้องซับไปปะเนี้ย หั่นไปปะเนี้ยพอคำพอคำ ทอดกับทอด
โอ้ยเรา
พอครัวพี่อ้อย ออดกับวันนี้ออด
เหมือนก็มั่วกินกันมั่วไปเราไม่
เพื่อนก็กินกันบ้านนะนี่อร่อย
เรานกกันเราไม่
ไหม
อยู่กับสองคนสามคน
<laughs> ไม่ใหญ่ได้ออดนี่ตัวโควิดเวทามที่ออดเลย
เดี๋ยวไหนก็ไม่ไป
งั้น คนกระต๊อก
อยู่บ้านช่วยชาตินะครับอยู่บ้านช่วยชาติ ไม่ไปมั่วไป คอยไปเวลา
คอยไปนะคอยไปเที่ยว
แต่ไปเหมือนเดิม
ให้หมดโควิดก่อน แป๊บเดียวนี่ลงไฟร้อยอยู่แล้วไฟกล้าครับ ใช่ไหมพื้นนะครับวันนี้ ปลากับปลาลักมา
อะไรยอปียอ
ซื้อแต่มันเนี่ยอันนี้ ไม่พื้นก็เข้ามา
ได้มาหรอ
ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้ไข่ปลาอันนี้ก็ ตักใส่ไปแล้วครับ วันนี้อยู่กับพ่อครัวพี่อ้อย ตึงตักน้ำมันออกอีกเลยนะ ขนาดอยู่บ้านเองกัน
ตีว่าเตรียมครับ
<laughs> ตีว่าเตรียม
ซึ่งมันไม่จุดไอ้ไหน
<laughs> วิธีการตีว่าเตรียมแบบไหม
ไม่มันไม่จุดไม่รุ่นั
ม นไม่เด่นไหมนะนี่
ซึ่งเนี่ยตี
<laughs> โอเคขวาโอโดนกับ <laughs> จ่ายบ้านบ้าน โอเค อันเนี้ยได้นะ เราไม่เน้นมัน นี่ครับ ใส่หัวเทียมลงไปครับ
ครับ
กระเทียม
กระเทียม
กวัดครับกวัด
โอ้ เราผ่านไปเอามาพูดแค่นั้น
ตู้ก็บอกว่าพี่อ้อยบ้านทุกอย่างเลยวันนี้ คนกระตอก ความจริงอันนี้ตำกันตรงโน้นเนาะ ถึงคนตอกถึงเลือนมานี่
ตำในป่านี่
มัน เดี๋ยวใส่ก็ยาใส่ปืนก่อน
น้ำตาลช่วยตัวเนี้ย
ตอนนี้หัวเทียมครับ ป้าแหละ ไข่ไม่ค่อย
มันเมียน
ทุกกระเทียมยังเป็นกลีบ
ต้องพาแม่ครัวมาช่วย <laughs> พ่อครัววะ ทำกันด้วย ทำไป
เปลี่ยนไป
นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ใส่ปลาดีกว่า เราทอดไว้แค่เดียวนะ
ล้างแล้ว ล้างแล้ว เออ เข้าใจว่ามันมากแค่เดียว นะ บอกเก็บไว้ทั้งมัน บอกว่าจะมันเหลือเยี่ยวนะ
เดี๋ยวมันเหนียว
เออ มันนั้น
ตามมาด้วยน้ำตาลนะครับ ตามมาด้วยน้ำตาล
กันเค็ม
นี่ครับ ใส่น้ำตาลลงไป เพราะว่าปลามันเค็มนะครับ ปลาน้ำตาลนะคิดมันจะได้กลมกล่อม
มันเป็นปลาเค็มอยู่
ปรุงรสด้วยสูตรเด็ดครับ ไอ้สูตร
<laughs>
อุตส่าห์ไปบอกเลยว่าไปศึกษากันเอาเอง รสเด็ดนี่คือรสอะไร <laughs> โอเค ตามมาด้วยใส่น้ำมันหอยเลยครับ สูตรเรา น้ำมันหอย
โอ้ เนี่ยถูกว่านั่ง นะ
ผักข้างรั้วกับป่ารัก ผักข้างรั้ว ผัดป่ารักผักข้างรั้วนะครับวันนี้ โอเค แล้วก็ใส่ผักลงไปครับ ผักที่ว่าเก็บมาสมลงกันเดี๋ยว ผักหวานมั่ง ไชยามั่ง ผักล้างสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวดราม่าลาวามาเหี่ยวใส่ข้างรั้ว
จริง ตวง
<laughs> มาทุกหนู
ตอนนั้นเยอะไปเรารถจักร
ของหนาว ของมัน ของมันพี่อ้อยนะครับ อยู่กลางสนามรถ แข่งรถ <laughs> จะมีเสียงรถดังเลย
นี่ติดตีมาเลย
มัน
มันบอกไม่เป็นอะ เด็กๆ เรื่องนะ ผมไม่มา
มัน
เด็กๆ ไป แต่ถ้าคนนี้ก็ได้ เด็กๆ ก็บอกไม่เป็น
ผัดน้ำมันเนี่ยมันนี่ ผัดน้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอย อร่อย
กิน ก็กินเนื้อนะ
กินไหม
ไม่ข้าวเนื้อนะ
ลาจ้า
ได้
เหมือนกับว่าเขาผัดปลาร้า
มันเนี่ยสูตรเดียวผัดปลาร้าเลยพูดได้นะ มันเค็มคาวเนื้อ
แล้วก็
มัน
ผักคะน้าเหรอ โอ้ ผักคะน้า ลืม
ผักคะน้าไม่ได้
เออ ลืม ลืมเก็บผักคะน้าเดียว
ได้แล้วครับ เมนูวันนี้ ดูกับแกล้มกับข้าว
หอม
ได้อะ
หอมเลยแต่ตอนนี้
อร่อยอะ แต่ว่าอร่อยเนี่ยมันข้าวอะ
ได้นะผมว่า
เลย
ตอนนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเป็นเรียบร้อย ตักใส่หม้อ เอ้ย โคม ตักใส่โคมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับผม มันเหล้ายาดอง น้องๆ ก็ได้สิ
ไม่ได้ทำเลย
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย โอ้ย น่ากินเนาะ
เลยที่ เลยที่
นะ ชิม
ดูที่ ดูที่
ให้พี่อ้อยชิมนะครับ
แต่ผัดไม่กินเดียว
มัน น่าอร่อย ตักเหมือนร้านอาหารโต้รุ่งเลย
นั่นนะ
บ้านมา
โอ้ย จะได้อยู่
ใช้ได้นะ
ไปปักกับแบบนี้
ชิมกัน
เพื่อนว่าเรื่องตำเหลา
นะ
ตำเหลาเรื่อง
ตำเหลานะ
เออ อร่อย
มื้อนี้ไม่ต้องซื้อไรนี่ก็ ป้ากาลักผักกาซื้อ <laughs> เฮ้ย ผักข้างรั้ว ป้ากาลักผักข้างรั้ว เออ เดียว
ตั้งแต่ผักกับมักเลย
มัน บ้าน ใส่เสื้อ
หัดตำกันนะ
มันใส่เสื้อร่มมุงเลย
เสื้อมุง channel
เสื้อมุง channel
มึงไปแนวตรงไหนวะนี่
อ้างง่ายไปเลย ไปเลี้ยงอ้อยเลยวังนี้เห็นวะ
โอ้ย ดีไม่ได้
อ๋อเลย
มึงเก็บมาก็
นี่นะครับ นี่นะครับ
ก็มุงจะหาเดี๋ยวเก็บมาไม่ใช่ต้องซื้ออ้อย
อ้อย อ้อยฟรี อ้อยฟรี ต้องบอกเลยคลิปดีนักเลย โอเค อันนี้มาชิมนะครับ นี่นะครับ เห็นพี่อ้อยว่าอร่อยก็ต้องชิมอีกละ
อร่อยจริงอะ
เนี่ย ผัก ผัก ผัก
เชื่อได้
เน้น เน้นผักอิด
ผักนิดเดียวเชื่อได้ครับ
ผักผงชูรสมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วนี่
นั่นนะ
ชิมครับ ชิมผักก่อนนะ นี่ครับ
เออ
หยับไป
โอ้ย
เหมือนอันนี้เลย
บาป อันนี้ไม่บาป
มันบาปกับลักเนี่ย <laughs> อันนี้ครับ อันนี้ ไข่ปลา ป้านครับ อร่อยเลยเมนูนี้ มันกลมกล่อม มันเข้ากันเลยนะกับผักนะ
อร่อย อร่อย
แต่ว่า
เหมือนร้านอาหารเลย
มัน ถ้าคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับคนชายเล channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทางจานเลย
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้ก็กุ๊กใหญ่มา <laughs> ดารารับเชิญ FC มาถึงที่เลยวันนี้ มาเยี่ยมพี่อ้อย ไอ้วันไหน สงกรานต์
สงกรานต์
ไหนใส่เสื้อก็รู้แล้วสงกรานต์
เออ สารกรุง
นั่น
นั่นนะ
ชิมไม่เลยตะกี้ที่
บีบมะนาวใส่สักนิด
อย่าคอมเมนต์แล้วนะครับตอนนี้ อ๋อ ชิมทีก่อน ชิมทีก่อน
เด็ดเด็ด
ชิมโชว์ก่อนครับ ชิมโชว์ก่อน คนนี้มาแล้วนี่
โอ้ นี่ได้สูตรนะ มะนาวนะ
ไม่ มันตัดเปรี้ยวตัดหวาน
โอ้ เดี๋ยวดมมีตีเท่าไหร่นะ
นี่ครับ
น้ำบีบมาแล้วนี่
ปาน
โอ้ นี่
มันปื้อมั่งครับ
ครับ ได้เลยรสชาติอื่น เติมมะนาวนิดเดียว
เติมมะนาวสักนิดนะ
ครับ
ปาน
ปลามันต้องตัด
นี่ครับ เค็ม ไอ้นี่เราเชื่อแล้วครับ ประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับ ทำกับข้าว ไม่ใช่มาก 20 ไอ้นี่ 30 ปีแล้ว ประสบการณ์การทำกับข้าว นี่ครับ มาเยี่ยมพี่อ้อยนะครับวันนี้
เนี่ยว่าใส่อะไร
ใส่มะนาวครับ
ใส่มะนาว
นี่น้ำมะนาว น้ำส้มจี๊ดแล้ว
น้ำส้มจี๊ด
<laughs> นี่บีบส้มจี๊ดเลยแบบนี้เลย
นี่แก้วส่วนนี้ไม่ได้
เอาครับ ตามสูตรนะครับ ใส่ส้มจี๊ดนิดหนึ่งแล้ว
กัดลงไปเลยที่
โอเค ปั้นเลย
จุ่ม ปกอน ปกอน
ใส่ส้มจี๊ด
เออ ได้สูตรมาแล้วเลยใช่ไหม
เปรี้ยวไหมอะ
ไม่ ส้มจี๊ดนี่เปรี้ยว ส้มจี๊ดแต่น้ำที่มัน
เฮ้ย น้ำลาย น้ำลายพลัดเลย พอเห็นส้มจี๊ดนั่นนะ
นี่
นี่ร้อนว่าคาโควิด
กินออกมาเลย
เอาชิมไหม ชิมไหม แล้วคอมเมนต์ไหมล่ะ
ชิมไปเถอะ
ผ่านเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเร็วอ่ะ ได้ ไม่ผ่านแล้ว เปรี้ยวเร็วอะไร
ได้ ได้
ได้อะ ปาน
โปโป
เอาพี่อ้อยชิมไหมดีเดียว
เออ
สูตรหนึ่งแล้วเรา วันนี้
เออ อันมันต้องกุ๊กมาก็ต้องชิมเลย
ต้องชิม ต้องไปตัดเปรี้ยว
นั่งกินกันสองคน
อร่อยกันแล้ว อร่อยแบบ
อร่อย อร่อยกันนะ
อร่อยแบบ
มันชูกันใช่ไหม
ปลาเค็มมันตัด
ปาน
ให้ครบสูตร
กินข้าวได้แล้ววันนี้พี่อ้อย <laughs> โอเค ตามนี้ครับ